ช่วงนี้จะพาท่านผู้ชมไปดูฟุตบอลกันบ้างครับสำหรับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมอันดับสองของไทยลีกก็ควบคุมการฝึกซ้อมโดยโค๊ชจเด็จ มีลาภครับซึ่งได้ซ้อมมาประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก็มี friendly match กับชัยนาทฮอร์นบิลซึ่งเป็นทีมอันดับหกของไทยลีค สอง เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับโดยเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่สนามชัยนาทฮอร์นบิลครับซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดพ่ายให้กับชัยนาทฮอร์นบิลไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เรื่องนี้โค๊ชจเด็จยอมรับว่าชัยนาทฮอร์นบิล ซ้อมมานานแล้วก็มีความกระหายที่จะลงสนามมากกว่านะครับส่วนทีมที่ตนดูแลนั้นก็ต้องแก้ไขในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะสภาพร่างกายเกมการเล่นซึ่งจะต้องหาทางแก้ไขต่อไปครับ
เรายัง ขาดอีกหลายเรื่องเลยเพราะเรื่องของ physical fitness เราเพิ่งซ้อมได้สองสัปดาห์แล้วเราก็มาอุ่นเครื่องเลย ซึ่งครับชัยนาทเขาซ้อมมาก่อนหน้านี้เดือนแล้วนะซ้อมมาก่อนเราแล้วก็เขาเล่นด้วยกันมานานทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกระหายและก็รู้ใจกันนะซึ่ง เราจะต้อง ปรับปรุงเรื่องของ สภาพร่างกายกับสภาพทีมตอนนี้เรายังไม่ได้ซ้อมเรื่องเกมเลยนะเราก็มาดูวันนี้ก็อยากจะมาดูธรรมชาติของทุกคนว่าเล่นเป็นไงนะครับว่าเล่นเป็นไง เราไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าเออยังไงเราอยากจะให้เขาเล่นในตำแหน่งที่เขา ถนัดที่สุดอ่ะเราก็จะดูว่าเราต้องไปปรับปรุงแก้ไขยังไง
สำหรับทีมเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดนั้นก็มีแผนที่อุ่นเครื่องกับแบงคอกยูไนเต็ดแต่ไม่ได้รับแจ้งเข้ามาว่าเมื่อไรครับอย่างไรก็ตามเมื่อมีผลการแข่งขันเข้ามาก็จะรายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบครับขอขอบคุณภาพจากชัยนาทฮอร์นบิลและเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดครับ